สวัสดีครับผม chap honda นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูรถบนโชว์รูมกันบ้างนะครับคันนี้ก็เป็น Honda Civic Hatchback นะครับหรือว่าตัว Civic เอฟ เค นั่นเองเป็นตัวโฉมของ Gen สิบ นะครับยังมีรถว่างพร้อมส่งมอบอยู่นะครับตอนนี้สำหรับใครที่กำลังหาอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่อยากรอรถนานก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาดูรีวิวสเปคแล้วก็ออปชันเบื้องต้นกันก่อนละกันสำหรับด้านหน้าการตกแต่งดีไซน์แล้วก็เท่สปอร์ตแบบนี้เลยกระจังหน้าดำนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ อาร์ เอส นะครับส่วนระบบไฟก็เป็น แอล อี ดี ทั้งคันนะครับดีไซน์ของไฟหน้าเนี่ยสวยมากมีไฟ Daytime ด้วยแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับสำหรับใน Civic Hatchback เนี่ยเขาจะมีการตกแต่งที่เหมือนใส่สเกิร์ตมาให้แล้วนะจากโรงงานเลยตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับลายใบพัด ห้า แฉกสีดำ ทูโทนแบบนี้นะครับ อ่ะดูตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีแถบสีดำเงาเข้ามาเหมือนกับรถที่ติดสเกิร์ตแล้วนะครับมาจากโรงงานก็เรียกได้ว่าไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเลยนะเท่อยู่แล้ว ด้านข้างก็จะมี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับเป็นกล้องส่องภาพมุมอับสายตาด้านซ้ายมือนะครับก็จะไปแสดงภาพมุมอับที่จอภายในรถนะครับบริเวณกาบประตูด้านข้างแล้วก็คิ้วขอบกระจกก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อทำให้ดูตัวรถมีความสปอร์ตแล้วก็เท่มากขึ้น มีเสาอากาศแบบคีบฉลามมาให้นะครับแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเหมือนมีดีไซน์ที่เป็นสปอยเลอร์มาอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าออกไปเนี่ยเท่เลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ อาร์ เอส ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูดีไซน์บริเวณกันชนหลังกันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของ Civic Hatchback นะครับมีการดีไซน์ที่ให้ความสปอร์ตแล้วก็เท่มากๆนะครับอย่างเช่นตัวปลายท่อตรงนี้นะครับเป็นท่อท่อจริงนะครับท่อคู่เลยนะครับปลายท่อสแตนเลสด้วย ใต้โลโก้ H-Mark มีกล้องสองภาพด้านหลังให้นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะฉายภาพไปที่จอภายในรถ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูสำหรับห้องสัมภาระด้านหลัง นะครับถ้าสมมุติยังไม่พับเบาะนะก็มีพื้นที่ประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็ใส่ของได้พอประมาณ นะครับ ตัวนี้เขาจะมีม่านบังห้องสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับเวลาที่เราปิดฝากระโปรงหลังไปเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นของด้านในนะครับช่วยเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ป้องกันแสงแดดอะไรพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราพับเบาะไปเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับเพราะว่าเวลาพับไปแล้วเบาะก็จะเรียบไปกับพื้นห้องสัมภาระด้านหลังเลยแบบนี้นะครับก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการขนของสัมภาระเยอะๆ ตรงเบ้ามือจับก็จะมีระบบ Keyless Go นะครับ เวลาจะล็อกรถหรือปลดล็อกก็สามารถทำผ่านเบ้ามือจับตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะล็อกรถก็กดปุ่มยางสีดำตัวนี้นะ แต่ถ้าจะปลดล็อกก็เอามือสอดเข้าไปในเบ้าก็จะเป็นการปลดล็อกทั้งคันเลย มาดูในห้องโดยสารภายในกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำแล้วก็มีการตกแต่งด้วยด้ายเย็บสีแดงรอบๆคันเลยในห้องโดยสารนะครับ ทำให้ในตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็เท่มากๆ เพดานสีดำด้วย ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับอ่ะอย่างที่บอกดีไซน์นะจะมีการเดินตะเข็บเป็นด้ายเย็บสีแดงนะครับ แล้วก็มีลายเหมือนตารางหมากฮอสนิดนึงด้วยนะสำหรับตัวเบาะนะครับ ก็ดูเท่มากๆนะเหมือนรถสปอร์ตนะครับ เบาะของฝั่งคนขับก็เป็นระบบไฟฟ้านะจริงๆไฟฟ้าคู่หน้าเลย นะสามารถปรับดันปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แป้นเหยียบเป็นแบบสปอร์ต พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ ด้านขวาของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับระบบ Honda Sensing นะครับ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda นั่นเองก็มีมาให้ในรุ่นนี้ด้วย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปรับฟังก์ชันเกี่ยวกับเครื่องเสียงเล่นเพลงต่างๆ โทรศัพท์เชื่อมบลูทูธนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ของม่านวัดนิดหนึ่งเวลาสตาร์ทก็เป็นแบบนี้เลย หน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นโทนสีแดงนะ รวมไปถึงตัวจอของเครื่องเสียงด้วย เป็น touch screen แล้วก็มีกล้องหลังนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะฉายภาพที่จอตรงนี้แหละ หน้าจอหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถแตะ touch screen ได้เลย ระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็แยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวานะครับ สามารถ sync เชื่อมอุณหภูมิให้เท่ากันได้ อันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ สามารถแบ่งเมนูต่างๆได้นะครับ ตามการใช้งานของแต่ละคนเลย มาดูตรงคอนโซลเกียร์ตรงนี้บ้างนะครับ ดีไซน์เขาก็จะมีการยกสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อแบ่งพื้นที่ของฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็คนนั่งด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำดีไซน์มาให้ดูเหมือนรถสปอร์ต มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ auto brake hold และ Econ Mode นะครับ เป็นโหมดช่วยประหยัดพลังงานนะ ก็สามารถเปิดปิดระหว่างการใช้งานตอนไหนก็ได้ เอาธรรมดาก็ได้ เอาแบบประหยัดก็ได้ ตรงนี้เป็นพนักเท้าแขนนะครับ ข้างในก็จะมีช่องเก็บของแล้วก็ชาร์จแบตสำรองได้ด้วย เครื่องเสียงก็เชื่อม Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ แค่เสียบสายชาร์จลงไปในช่อง ยู เอส บี สุดท้ายมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ รุ่นนี้ก็มีฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมรถใหญ่ segment แบบนี้เครื่องแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แต่เป็นเทอร์โบนะ มีตัวเทอร์โบเข้ามาช่วยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Civic Hatchback นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัว สี่ ประตูเนี่ยจะมีโฉมใหม่ออกมาแล้วนะครับ และในอนาคตอันใกล้ตัว ห้า ประตูก็อาจจะมีโฉมใหม่ออกมานะครับ แต่ก็จะบอกว่าโฉมนี้เนี่ยก็ยังมีความเท่แล้วก็สปอร์ตอยู่นะครับ บางคนก็มองว่าโฉมนี้สวยกว่าโฉมใหม่ด้วยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้มีรถว่างพร้อมส่งมอบเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้นะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูรีวิวสเปคเพิ่มเติมในรุ่นอื่นของ Honda นะครับ เข้าไปดูกันได้เลยที่ Channel YouTube chap honda นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ